กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายเฉลาพวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับผมขออภิปรายประเด็นปฏิรูปที่หก การปรับโครงสร้างของหน่วยงานระบบราชการ การศึกษาเพื่อบรรลุเป้าหมาย ในการปรับการจัดการเรียนการสอน ทดลองจัดการเรียนการสอนนวัตกรรม ท่านประธานครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัย แล้วก็คณะกรรมการปยป และสภาพัฒน์ ที่ขอบคุณเพราะอะไรครับ ผมอภิปรายเรื่องด้านการศึกษาทุกครั้งท่านรัฐมนตรีมาตลอด เพราะฉะนั้นส่วนนี้ผมถือว่า ระบบราชการการศึกษา พี่น้องข้าราชการครูทั่วประเทศกระทรวงศึกษาธิการ ต้องปรบมือให้ท่านอนุชานาคาศัย ถือว่าให้ความสำคัญกับกระทรวงศึกษาด้านการศึกษาอย่างแท้จริง ในฐานะผมเป็นชาวจังหวัดราชบุรี และก็มาจากการเลือกตั้งด้านการศึกษาอย่างแท้จริง วันนี้พี่น้องประชาชนเห็นแล้วชัดว่า ท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญผมอภิปรายทุกครั้งท่านรัฐมนตรีก็มาทุกครั้ง ถือว่าให้เกียรติการศึกษาเพราะฉะนั้นพี่น้องข้าราชการครูทั่วประเทศช่วยปรบมือท่านอนุชาด้วย ในประเด็นเรื่องนี้ ว่าด้วยการปฏิรูปการศึกษา จากการติดตามมาตราสองเจ็ดศูนย์ในส่วนนี้ เราได้ลงพื้นที่ในฐานะ ผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐานดูแลประถมกับมัธยมในส่วนนี้ทั่วประเทศ การปฏิรูปครั้งนี้ ก่อนอื่นต้องให้กำลังใจกระทรวงศึกษาธิการครับท่านประธานครับ แล้วก็ให้กำลังใจข้าราชการทางสภาพัฒน์และปยป ผมคิดว่าในความรู้สึกท่านก็ทำงานเต็มที่ในฐานะเป็นข้าราชการด้วยกัน การทำงานอะไรก็แล้วแต่บางทีบางครั้งเนี่ย ในหน่วยราชการเนี่ย ผมเข้าใจมันต้องติดขัดในฐานะว่าผมเป็นผู้บริหารมาก่อน อยู่ในวงการศึกษาสี่สิบปี และเป็นผู้บริหารการศึกษามาตลอดและจะดูแลพี่น้องข้าราชการครูแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาในส่วนนี้ ผมคิดว่าการทำงานบางครั้งก็ต้องมีอุปสรรคการอุปสรรคนั้นผมฝากรัฐมนตรี นะครับถึงกระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนนี้ สามปีมาแล้ว ผมไม่เห็นกระทรวงศึกษาที่จะมานั่งอยู่ข้างบนบัลลังก์นี้เลย และไม่เคยให้ความสำคัญ วุฒิสภาในครั้งนี้เลย การอภิปรายแต่ละครั้งน่ะ พี่น้องประชาชนเขาดูอยู่ และท่านจะตอบยังไง และจะเดินยังไงการปฏิรูปประเทศ เรื่องแรกคือนวัตกรรมการปฏิรูปนวัตกรรมจากการศึกษา จากการลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับท่านประธาน นวัตกรรม กระทรวง ตั้งงบไปให้เรา หลายสิบล้าน ให้ศึกษาธิการจังหวัดเป็นผู้ดูแล แล้วก็ติดตาม แต่มันไปไม่ได้ท่านประธานเพราะว่าอะไรครับ ระหว่างศึกษาธิการจังหวัด กับสำนักงานเขตพื้นที่ ต่อกันไม่ติดท่านประธาน มันโยงกันไม่ได้ แล้วกระบวนการจัดการเรียนการสอนนวัตกรรมในส่วนนี้ ก็ต่อไม่ติด แต่เงินลงถึงโรงเรียนท่านประธาน แล้วผมได้ติดตามอีกว่าเงินถึงโรงเรียนโรงเรียนทั้งหมดทั่วประเทศสามร้อยสี่สิบห้าโรงเรียน โรงเรียนละ หนึ่งแสน บาท นำร่องนะทดลองในส่วนนี้ พอลงก็ไปโรงเรียนบางโรงเรียนก็ไม่ได้ท่านประธาน บางโรงเรียนได้ สี่หมื่น บาท โรงเรียนประถมได้ สี่หมื่น บาท บางโรงเรียนผมไม่เอ่ยชื่อ การลงพื้นที่ในส่วนนี้ผมคิดว่ามันสะท้อน ถึงชีวิตข้าราชการครูเพราะฉะนั้นผมต้องเห็นใจนะครับท่านรัฐมนตรีแล้วก็ ทางสภาพัฒน์และก็ปยปในส่วนนี้การติดตามกระทรวงศึกษา ไม่ขยับ เพราะฉะนั้นมันติดอะไรครับติดโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการครับท่านประธาน กระทรวงศึกษาเปลี่ยนโยกย้ายผู้บริหารการศึกษา ผิดฝาผิดตัวไม่ตรง และก็ย้ายประถมมาอยู่มัธยมเอามัธยมไปอยู่ประถมถามว่ามัธยมหลักสูตรการเรียนการสอนกระบวนการสอน ค่อนข้างที่จะยากครับเพราะมันต้องจัดวิธีการสอนวิชาแกนหลักแล้ววิชาเลือกเฉพาะทาง ส่วนมาจากประถมอ่ะเขาก็รู้กรอบ ว่าหน่วยกิตมันมีเท่าไหร่ ประถม นะครับเรียนเป็นปีแต่มัธยมเรียนเป็นภาคเรียน แล้วหน่วยกิตก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คิดว่า ผมคิดว่าให้อำนาจกับสถานศึกษาเข้าไป ฝากท่านรัฐมนตรีถึงกระทรวงศึกษาธิการให้อำนาจ กับสถานศึกษาไปเถอะ ให้เขาบรรจุแต่งตั้งและให้มีเงินวิสถานะมีเงินเดือน เพื่อที่เขาไปพัฒนานวัตกรรมในส่วนนี้ให้มันเกิดเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นผมฝากผมให้กำลังใจในส่วนนี้ถึงท่านประธานและรัฐมนตรีและก็ข้าราชการทุกท่านให้ติดตามเรื่องนี้นะครับ ขอให้ถ่ายโอนอย่างแท้จริงเพื่อให้โรงเรียนเป็นนิติบุคคลอย่างแท้จริงกราบขอบคุณท่านประธานครับ